เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
เริ่มต้นกันที่ราคาหุ้นของการบินไทยค่ะล่าสุดพุ่งร้อยละ สิบสี่จุดหกสาม นะคะขณะรักษาการผู้อำนวยการใหญ่เผยดำเนินธุรกิจได้ตามปกติภายใต้แผนการฟื้นฟูค่ะ นายจักกฤษภาราพันธกุลนะคะรองประธานกรรมการคนที่สองรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้การบินไทยดำเนินการตามแผนฟื้นฟูธุรกิจภายใต้กระบวนการฟื้นฟูกิจการของศาลล้มละลายกลางโดยให้บริษัทดำเนินกิจการได้ตามปกติค่ะการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแม้จะเป็นการดำเนินการภายใต้พรบล้มละลายแต่ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการเลิกหรือชำระบัญชีบริษัทหรือให้บริษัทต้องตกเป็นบุคคลล้มละลายแต่อย่างใดในทางตรงกันข้ามนะคะจะส่งผลให้บริษัทสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของแผนฟื้นฟูธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพตามขั้นตอนต่างๆซึ่งมีกฎหมายรองรับและให้ความคุ้มครองอย่างเป็นธรรมและยังสามารถประกอบธุรกิจปกติต่อไปได้ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการค่ะบริษัทนะคะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนและบริษัทขอขอบคุณนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนซึ่งรวมถึงผู้ถือหุ้นคู่ค้าพันธมิตรทางการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าและผู้โดยสารที่ยังคงให้การสนับสนุนและมอบความไว้วางใจค่ะบริษัทนะคะพร้อมจะกลับมาดำเนินกิจการและทำการบินอย่างเต็มศักยภาพในทันทีเมื่อสถานการณ์โรคระบาดคลี่คลายลงขณะที่ความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นการบินไทยนะคะพบว่าได้ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งจากการตรวจสอบเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์หรือว่าบวกอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดหกสาม ค่ะ พลเอกประวิตรระบุนะคะอ่างเก็บน้ำหลักในภาคตะวันออกมีปริมาณน้ำน้อยค่ะกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในฤดูแล้ง นางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีระบุจากการที่ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและมาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้งพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าอ่างเก็บน้ำประแสและแหล่งน้ำหลักอื่นๆในภาคตะวันออกมีปริมาณน้ำน้อยมากค่ะจึงขอให้หน่วยงานด้านน้ำนะคะวางแผนเก็บกักน้ำและการสูบน้ำจากแม่น้ำเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนเพื่อใช้ในฤดูแล้งต่อไป และไม่ปล่อยให้น้ำไหลลงทะเลโดยสูญเปล่า ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมค่ะควรวางแผนการสำรองน้ำให้เพียงพอกับความต้องการ ภาคเอกชนควรหาแนวทางร่วมลงทุนผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ให้เพียงพอต่อการใช้น้ำของทุกภาคส่วน และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเร่งขับเคลื่อนโครงการด้านน้ำรองรับการขยายตัวของพื้นที่ อี อี ซี ในทุกมิติ พร้อมกับขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้ใช้น้ำตามแผนอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่การตั้งคณะกรรมการนะคะ ตรวจสอบข้อเท็จจริง สิบ ตำรวจโทสังกัดตชดที่ สามสิบสาม ค่ะ เจตนาทำเตี้ยมช.ตายหรือไม่ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าต้นสังกัดของ สิบ ตำรวจ สิบ ตำรวจโทค่ะ สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม ได้มีการ มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณี สิบ ตำรวจโทคนดังกล่าวนะคะ เข้าพบตำรวจสภ.ช้างเผือก ยอมรับว่าพาพี่เตี้ยมช.สุนัขพันทางเพศผู้ อายุ แปด ปี สัตว์เลี้ยงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปเที่ยว แต่ว่าเตี้ยมช.ค่ะกระโดดลงจากรถขณะขับขี่ ทำให้ล้อหลังทับตายทันทีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามีเจตนาทำให้สุนัขตายหรือไม่ทั้งนี้นะคะคำสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเกิดขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิ Watchdog Thailand และคณะพร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.ช้างเผือกและผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดของผู้ต้องสงสัยได้ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีโดยได้เรียกตัวสิบตำรวจโทรายดังกล่าวมาพูดคุยเพิ่มเติมและทางมูลนิธิทางมูลนิธินะคะได้ขอแจ้งความในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ซึ่งได้รับเป็นคดีเอาไว้แล้วโดยขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะส่วนประเด็นที่มีการระบุว่ามีผู้ได้ยินเสียงปืนสี่นัดในคืนเกิดเหตุน่าเชื่อว่าเกิดการทารุณกรรมสัตว์ขึ้นและคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานค่ะโดยหากมีหลักฐานเพิ่มเติมนะคะทางเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN